นี่ผู้โชคดี จับ
เจ็ด
เลขจุดแล้วเหรอครับแล้ว
ครับ แล้วครับ
นิ่งๆนะครับจะ
ครับ
โอ้จุด ถือไว้ด้วยแล้วก็จุดไปด้วย
ถือไว้เลยครับนี่เจ็ด
<laughs> เดี๋ยว
มันจะเจ็ดอะไรนะ
เจ็ดมาแล้ว ผู้โชคดีของอาจารย์งวดที่แล้วครับ
เอาจะบอกนะ 7 1 1
ชอบ 71
เดี๋ยวไปปักเดี๋ยวไปปักก่อนเดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะหาย
ถ้า71 ก็
เออ
อืม
อันนี้ขอให้เฮงทุกคนนะ
ครับ
ลอตเตอรี่ให้นะครับ
ครับผม
ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
เอาไปปักก่อนเอาไปปักก่อน
เอาไปปักที่ปู่องค์ดำ
อยากไปถ่ายรูปอาจารย์มาได้เลยนะครับ โอ้ขอ
สะพานบุญ
โอ้จะไปแม่ไทรทองนู่นครับ
น้ำแม่ใส่ทองเลย โอ้
นู่นไปดูตามไป
ดังแล้วบาทนี้นี่
จะ แม่ไทรทอง
ไปเดี๋ยวของในยูทูบ
อ๋อ
ดังแล้วบาทนี้
แม่ไทรทอง
ไปดูเจ้าแม่ไทรทองนะครับว่าจะ
ที่จะไม่ใส่ทอง
จุดธูปมา
จุดธูป
ตั้งใจมาก
มาขอที่แม่ไทรทองเลย
เจ็ด
ทำไมถึงเลือกมาปักไว้ตรงนี้ครับ
เห็นที่เขาแนะนำมาครับน้องก็แนะนำว่ามาตรงเนี้ย
อืม อ๋อ
ว่า
ครับ
หยิบเอาเหมือนกัน
หาแม่เพราะว่าปกติผมจะไปตรงโน้น
ใช่ครับ
ปกติผมจะไปตรงโน้นได้ก็ได้ไม่ค่อยไม่เยอะเท่าไหร่
ไปปู่องค์ดำ อืม อืม
เนี่ย ปกติจะเล่นไอ้พวกฮานอยพวกลาวถ้าไปจุดธูปถ้ามามัน จะชอบจะได้แต่ได้ไม่เยอะ
อืม ครับ
เราก็เล่นแค่ไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยเล่นทีละ10 บาท20 บาทพอได้ลุ้นแต่ก็ได้จริงๆธูปมาปัก3
ครับ
รอบก็ได้3 รอบ ครับ
อืมครับ
เหมือนอาจารย์คัดจริง
ครับ
คัดคน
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 อืม
เพราะว่าผมยังคุยกันอยู่ว่า
ถ้าเหมือนแบบว่าถ้าเราจิตศรัทธาจริงๆอ่ะมันจะนำพามาแต่เราตั้งใจมาไงตั้งใจมา
อาจารย์เข้าไปคุยในถ้ำเลย
เพราะว่า
อันนี้เราไม่ได้เป็นหน้าม้านะครับอันนี้ไม่ได้เป็นหน้าม้าแต่ว่าศรัทธาในตัวอาจารย์แล้วก็ที่นี่เพราะว่า
ครับ
เราก็ อยู่ที่บ้านเราก็เคารพพระพิฆเนศ
ครับ
บูชาพระพิฆเนศแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เลยว่าถ้าเข้ามาแล้ว สัมผัสได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ย
อืม
เยอะเราสัมผัสได้ ครับ
เอาลุ้นตัวต่อไปก่อนที่จะไป
ตอนนี้เจ็ดมาแน่นอนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ 7มาแน่นอน
มาแน่นอนแล้วเจ็ดนะครับ
ชอบ7อยู่แล้ว
เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันเลย
วัดอยู่ไหนไม่ใช่วัดนะครับ นะครับ
<laughs> นี่
เรียกอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ครับจากพระอาจารย์เลยอาจารย์เขิน
อืม
พระอาจารย์นิมนต์แน่จะเห็นว่าได้แล้ววันพระ แต่ว่าเขายังคุยกันมันคุยกันว่าคนด่าผมเยอะเมื่อวันเมื่อกี้ เดี๋ยวปูก็จะเห็นให้เห็นดอก
ครับ
ปูขาดคนแต่ออกเนี่ยผมตาใจครับผมแลนห้องในกล่องไผ่ดากู
ครับ
หยิบของไอ้เราสองหยิบผู้หนึ่ง10 ใบผมหยิบ <laughs> ก็หนึ่ง 20,000เนาะ10 ใบ
20,000เลย
แล้วผู้ที่อาจารย์หยิบให้อยู่วัดป่าอรุณธรรมนี่มาแสดงตัวหรือยัง
ยังไม่รู้ว่ามาหรือยังเพราะคนเยอะยังไม่ได้เจอกันกับผมเลยครับ
ครับหนึ่งบอกครับ
อุ้ยคล้ายๆเนาะ
รู้สึก
เดี๋ยวว่าหนึ่งนะ
หนึ่งจริงๆอ่ะ
หนึ่งจริงเหรอ
หนึ่งเหรอ
เอา
เอา
ดู ไหน
โชคดีนะครับที่อาจารย์
อันไหนครับดอกไหน
หนึ่ง
อุ้ย
อันนี้ค่ะ
ไหน
แล้วก็เขาเป็นสะพานบุญให้เพื่อนนะครับเพื่อน
โผล่มานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราให้โผล่มาเยอะๆก่อน
หนึ่งยี่หลี
หนึ่งจริงๆครับ
หนึ่งอีหลี
โอ้ โหอย่าทำล้มนะพี่อ๋อ
เพื่อ
โดนลุมเลยนะ
โดนลุมเลยนะนี่
ลุ้นนะครับลุ้นครับ
เออ เออ
เนี่ย
อาจารย์ก็มาลุ้น
เรื่องของ
หวยที่ชอบจริงๆ
ตัวเลขนะครับ
คนนี้นะครับ
อุ้ย
อาจารย์ได้มาจุดธูปนะครับ
เคยได้จากอาจารย์แล้วอาจารย์จับ
วิหนึ่งอีหลี
หนึ่งจริง
ให้อยู่ที่เจอกันที่หมอล
อ้าว
หนึ่งจริงๆครับหนึ่งจริงๆ
ำที่กุชินารายณ์บัวขาวนะครับ
ใจชอบ71ได้71จริงๆสาธุวันนี้ขอให้ได้ทุกคนร่ำรวย้ทุกคน
ชอบ 71ได้ 71โอ ครับ รอลุ้นนะครับ71
เชื่อวะ
ที่เจ้าแม่ไทรทองนะครับนี่เจ้าแม่ไทรทอง
ยังไงก็หนึ่งครับ
รูปอยู่ตรง ยังไงก็หนึ่ง
ยังไงก็ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยหนึ่งแน่นอนครับ
หนึ่งอะไร
จะหนึ่งอะไรต่อแค่นั้นเอง
สองก็มาสู่สามรอบ
โอ้ 71มาก็
พอเลยเนาะ
สุดยอดแล้วครับ
พอเลย
ตัวที่สามนี่ไม่ลุ้นเลย
อืม
น่าจะจันหน่อยครับ
เห็นหน้าชัดๆก่อน
โอ้สุดยอดครับ
เฮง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 ด้วยกันเราจะเฮงด้วยกันวันที่ 16
นะครับ เอาชัดๆกล้องนี้หน่อยครับ
71ยี่หลี
71
71ครับ
ตรงกับหวยอาจารย์
71
โอ้พูดขนลุกเลย
ครับ
ก็ชอบอยู่แล้ว71
เออ
ตัวแม่มาตั้งแต่วันแรกที่
ไม่ได้ยิบแม่นนะ
อาจารย์นั่นนะครับ
เลขนี้เป็นร้อยตัว
เนาะหยิบได้ 71
ตัวที่สามถ้าออกเก้าจะทำ
ก็ส่งด้วยนะพี่อ๋อ
เอาเลย
แต่หัวความมึงจุดถูกไปตรงกันอีกเนาะจุดเก่าผม
โอ้ 71 จริงๆด้วยท่านผู้ชมเอ๋ยนี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนี่ย
มา
ทูปนี้นะครับ
3 โตครับ
71มาแล้วสีล้ำมาแล้วบัวขาว
โอ้71 71
<laughs> ว่าจ้างหมอลำไม่เบิ่งเลยแล้วจ้างหมอลำสิ่งไม่เบิ่งเลย
71มาแล้วครับโอ้
เสื้อเลยเนาะ
แล้ว
จ้างหมอลำมาเลยว่างี้ครับ
แมนครับ
ตัวที่
มาล้ำจริง
มัก
สามจะเป็นไง
มาเลย
หมอลำ
ก็ช่างมันแต่นี่เราได้ละ71ตรงๆละ
แมนครับผม
โอ้71 มาแล้ว
อย่าบอกนะตัวที่สามเป็น7
717บ่ ว่าหนึ่งแล้วชัดเจนแล้วตอนนี้
ชัดเจน
เอาแล้ว
2ไหม
เจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ได้เจ็ด
เซตผมอ่ะสีใบน้ำไอหนึ่งอ่ะ
71ครับพี่เห็นไหม
หวานกับเหมือนบักหลาย
อยู่ที่
เห็นไหมที่ทูบ
เจ้าแม่ไทร
ผมได้
กำลัง
ทองนะครับ
75ใบ
บอกครับ
ครับ
โอ้ อยู่บ่ขาวเบิดละได้71 72เบิดเลย
ฉลามเข้ามาแล้ว
หมดเลย
แมนครับผม
ตามแมวลูก
แม่จะอยู่ในไอ้อันนี้ก็
มาอย่าเข้าไป
เบิดเลย
มานี่มานี่
ในแอบ
แมนครับผม
มาหลามมา
กูบ้านลอตเตอรี่พัดกับมานี่นะครับ
รอก่อนรอก่อน
ครับ
รอก่อนให้พ่อออกไป
รอลุ้นตัวที่3 นะครับ
ตัวสุดท้ายเราลุ้นตัวสุดท้ายนะครับเนาะ
2ไหมเห็น71ไหมครับ
สาม
ตัวเลขเลยนะครับ
เลขธูปจากผู้ที่โชคดีจากอาจารย์นะครับ
ในห้องไอ้ทาขาสั่งครับ
พูดอยู่ข้างหลัง
อาจารย์เคยจับ
โอ้
ลอตเตอรี่ให้แล้วก็เคยถูกมาแล้ว
นี่หอดไฟบ่
ชาร์จไอ้พ่อแบง
วันนี้ก็อาจารย์จะจับลอตเตอรี่ให้อีก
ก็ชาร์จไอ้เงินแบตไอ้
นะครับแต่รอจุดธูปก่อนนะครับ
การตัด ที่หันตัด พอไปก่อน
เฝ้าคักเทะ
เป่าเอาเลขเนาะ เป่าไปนี่ยังไม่ถูกกับเขาก็ดูไปเลย
ต้องถ่ายไปแล้วไปทำให้อะไรนะให้มันตึ๊ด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 เร็วๆนะ
71นะครับทูปนี้
speed ป่ะ
ครับ
นี่ทูปนี้นะครับนี่ทูปนี้71มาแล้ว โอ
71 นะครั้บทุกคน
ยอ่อนซอน 71
ไอโฟน มัน speed ได้ถึงอะไรถึง8อันนี้มัน
ครับ
speed ได้แค่6
อันนี้
ใกล้เสร็จแล้ว
นะครับธูปของพี่
รอตัวที่สาม
นะครับที่อาจารย์ไปเจอกันอยู่
ถ่ายเวลาอาจารย์พูด
หมอลำครั้งก่อนนะเป็นงานกฐิน ไปร่วมบุญแล้วก็ไปเจอกัน ก็เลยหยิบลอตเตอรี่ให้พี่เขา
อ้าว มีสิทธิ์เป็น 7นั่นน่ะ
91 2 ใบนะครับ
มีสิทธิ์เป็น7นั่นน่ะ
วันนี้พี่เขาเลยมาหาปู่มาแก้บนแล้วก็
มีเจ็ดมาบนก็เจ็ด
นำธูปมาจุดที่เจ้าแม่ไทรทอง
7 บน7 ล่าง
เจ็ดบนเจ็ดล่างเลยเนี่ยถ้า
นะครับ แต่ปรากฏว่าเลขที่ขึ้นข้างหน้านั้น71ครับ
นี่ก็เป็น 7อีกนะครับนี่
นะครับเนาะ
นี่ก็เป็น7อีกนะครับเนี่ย
เพราะ 717
7 1 7 นี่ซื้อง่ายเลยแล้ว
ตัวที่ 3ก็7 เลย 717เลยเหรอ
ซื้อ71ก็เป็น 7 เลย
สามตัว 717
รอลุ้น3ตัวอยู่นะครับ รอลุ้น3 ตัวด้วยกันนะครับ
จะเป็น 717หรือเปล่าหัวเปิดแล้ว
71มาแล้วนะครับ71รอลุ้นตัวที่3อยู่ นะครับผู้ที่จุด
เรียนพนันแล้ว
เสื้อแดงนะครับ
เราจะเล่นพนันนี่เราไม่ได้
เคยโชคดีกับ
เราไม่เล่นเราไม่ได้นับเล่นกัน
อาจารย์ท้ายอย่างนั้นร่วงนะ
บอกว่าเนี่ยแหละ
อาจารย์
อาจารย์ผลไม้เขามาตั้งไว้เลย
สองชุดนะบอก
ข้างในหมด
ที่เจ๊จัดมาไหม ผมจะเอามาหน้านี่
บอก
ไม่ใช่ตรงนั้นหน้าปูนั่น
ยังไงก็ 7ครับ
เอาบอก
ยังไงก็7ใช่ไหมตัวที่
ครับ
ยังไงก็ 7
3 7
มันถาดไหนบ้างอ่ะ
ทั้งหมดครับ
ไม่สองอันเอง
ข้างใน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ 7ยังไงก็7
ถาดสองถาดไหนดึงออกมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะให้เขายกมานี่
นี่ก็ยังทยอยมาไหว้กราบไหว้ปู่กราบไหว้อาจารย์มาพบอาจารย์ด้วยครับ
7นะพี่โอเนาะ
อ๋อครับเดี๋ยว
7 7
ผมก็ว่า7
ไหวปูก่อนเนาะ
ยังไงก็7
อันรุ่นเลขน้ำเพื่อนจะเข้าก่อน
ยูทูบเบอร์มารอลุ้นเลขกับ
ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม
ลุ้นระทึกวินาทีระทึก
โชคดีนะครับ
วินาทีระทึก
7แน่นอน
อาจารย์หยิบหวยให้นะครับ ลอตเตอรี่ให้
7จริงๆครับ
7โอ้ย7
717
1 7 อย่างที่เราพูด
717 โอ้ คนลุก
สุดยอดตรงกับตัวเอง
คนที่
7 1 7 จริงๆนะครับเด้อ
มากอยู่ 71 เนี่ย
ไปหาลอตเตอรี่
แล้วก็ตัวเองมากับอาจารย์อยู่เนาะ
ครับ
มี10ใบมี
ไปปล่อยเต่าอยู่บ้านเมื่อวันก่อน ไปปล่อยเต่าแล้วไปให
717 ครับ
้เอาไอ้นั่นน่ะให้หลานดูทุกคนไม่เห็นนะหลานบอกว่า
นะครับ 717 นะครับ
ก็เลยถามว่า
ชัดเจนแล้วนะคร
ได้ตัวไหนัเห็นไหมหลานตัวเล็กมันบอกว่า
บ จากผู้ที่โชคดี
17นั่นว่ะ
น่ะ
มันก็เลยมาเอ้าคือเขากับอาจารย์แล้ว
จากอาจารย์น็อตตี้ที่เคยจับลอตเตอรี่ให้นะครับ
ออก 71จะทำอะไร
วิ่ง
วิ่งกี่รอบ 71รอบ
อย่าลืมนะครับสาว 17ครับผมสาว17ขอนแก่นก็17นะครับ
อ้าว
นะ 37
ขอนแก่นก็ 17นะสาวขอนแก่นอ๋อ
ขอนแก่นก็ 17 นะครับ
อาจารย์อะไรอาจารย์สมรักป่ะ
<laughs> ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
โอ้ ผมก็พูดอยู่เมื่อเช้าขอนแก่นก็17เหมือนกันอาจารย์เนาะ
ไม่กลับนะครับอาจารย์
17 โอ้17ดังมากเลยนะครับผม
ผมว่ามา
มาไง
ออกไปอย่าไปเลี้ยทูบออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> มันชอบทำลาย
ปล่อยนั่นจะเฉย
ออกมา
เรียบร้อยแล้วนะครับเลขธูป
เมื่อกี้ไส้แดนบัวไดผมได้ปรับไหมมัน
อยู่ที่
ไอ้มันเข้าไปน้ำทูบ
เจ้าแม่ไทรทองนะครับ
โอ้ย
จริงๆเด้อครับนี่นะไม่ใช่เล่นๆนะครับเจ็ดจริงๆครับ
717ครับ
7117 พันคูณพันไปเลยครับผม
71 เห็นบอล
พันคูณพันจัดไป
คนดู 1,900นะครับเนาะ
สุดยอด
จัดไปนะครับ
กำลังลุ้นถูกเลยลุ้นทูบ
สาธุ
อ่ะมาให้ทุ่ม
ไป
มาอาจารย์ไป
เราอยากไปดูใกล้ๆกันนะครับ
ให้อาจารย์พาไปจับ